สนับสนุนคลิปโดย The Fabric อยุธยา ทำเลอยู่ใกล้วัดกล้วยอยุธยานะครับ จำหน่ายอุปกรณ์ตัดเย็บเสื้อผ้าทุกอย่างนะครับ เกี่ยวกับช่างหรือมือใหม่หัดเย็บนะครับ อุปกรณ์เครื่องหนังต่างๆ กระดาษสร้างแบบนะครับ แผ่นหนังต่างๆนะครับ สนใจดูรายการสินค้านะครับ แอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด หก สี่ ห้า แปด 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 สาม ห้า ท่านจะได้รับแคตตาล็อกสินค้าให้เลือกในการช็อปออนไลน์นะครับ หรือสนใจสั่งสินค้าโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม สาม สี่ สาม สาม เก้า นะครับ สนใจสินค้าทักหรือโทรเลย คุณจะได้โปรโมชั่นพิเศษ พร้อมบริการจัดส่งสินค้าทั่วประเทศ สวัสดีครับทุกท่าน ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับช่อง TURUNMUTHU ของเรานะครับผม ก่อนไปติดตามรับชมนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องด้วยครับ นุ่งมุ่งสู่ หนึ่งหมื่น Subscribe ไปด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับมากันที่เรื่องของ Toyota Yaris Cross นั่นเอง เป็นรถตัวเก่งที่เราเก็งกันไว้นะครับ ตั้งแต่คลิปก่อนหน้านั้น ถ้าใครได้ดูคลิปของช่องเรานะครับ ที่บอกในเรื่องของสเปคไปแล้วนะครับ ว่ามี สาม รุ่นนะฮะ และเราก็ได้เก็งในเรื่องของราคาไว้แล้วด้วยว่าช่องเราเดาราคา Toyota Motor ประเทศไทยไว้เท่าไหร่นะฮะ ซึ่งเราเดากันไว้นะครับ ราคาที่ออกมาผมจะบอกทุกคนว่ามันใกล้เคียงกับราคาจริงอย่างมากๆนะครับ บวกลบเป็นแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะทุกคนอ่าทุกคนมาดูได้เลยนะ ผมเก็งกันไว้นะครับ ช่องเราที่รุ่น Smart นะครับเจ็ดแปดเก้า นี่คือตรงเป๊ะเลยนะทุกคนเห็นป่ะ แล้วก็รุ่นพรีเมียมนะครับ Toyota เขาออกมาที่ แปดสี่เก้า ผมเก็งไว้ที่ แปดห้าเก้า เห็นไหมส่วนรุ่นท็อปนะครับ ตัวพรีเมียม luxury นะครับ เก็งไว้ที่ แปดเก้าเก้า ราคาจริงออกมาที่ แปดเก้าเก้า แต่เก็งไว้ที่ เก้าหนึ่งเก้า ก็ผิดเพี้ยนไปนิดหน่อย แต่ก็ถือว่าใกล้เคียงนะ โอเคทุกคนในเรื่องของราคานะครับ ที่ใกล้เคียงมากที่เราคาดเดากันไว้นะฮะ เรามาดูว่าฟังก์ชันเด่นๆ แล้วก็ฟีเจอร์เด่นๆของเขาที่น่าใช้มีอะไรบ้าง ผมจะไม่พูดถึงเรื่องสเปคนะครับทุกคน เพราะว่าเราได้พูดกันไปคลิปก่อนนั้นหน้านู้นแล้ว แล้วก็ไปย้อนดูกันเอานะฮะ นี่เรามาดูฟีเจอร์เด่นๆกันเลยดีกว่า ว่าเราได้ตัวแรกคืออะไรที่ใครสนใจนี้ แน่นอนข้างหน้ามันต้องได้ไฟหน้าแบบ Bi แอล อี ดี แน่นอนนะฮะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์ด้วย แล้วก็มากับไฟตัดหมอกหน้าแบบ แอล อี ดี เป็นมาตรฐานของ Toyota ทุกรุ่นนะฮะ ไม่ต้องแปลกใจถึงได้หน้าแบบนี้ แต่ผมจะบอกว่ารุ่นนี้ออปชั่นแม่งโคตรครบเลยอะไฟท้ายมาแนว Lexus เลยนะครับ เป็น Light Guiding แบบเต็มระบบเลย แล้วก็เป็น แอล อี ดี แบบเต็มระบบด้วยอ่าล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กให้มีทั้งขอบ สิบแปด นะครับ แล้วก็ขอบ สิบเจ็ด มาให้นะครับ ในรุ่นท็อปและก็รองท็อปนะครับ ซึ่งตัดลายเงาด้วยอ่านี่เป็นไง ผมว่าสวยงามเข้ากับตัวรถดีนะ แล้วก็ความเห็นส่วนตัวนะนี่ แล้วก็มีไฟ ส่องนำทางเวลาเข้าบ้านด้วยเออเปิดกระจกขึ้นมาให้มีให้อ่ะคือรถระดับเนี้ยนี่ไม่ได้อวยแต่ว่าเซอร์ไพรส์กับออปชันมันเฉยๆนะทุกคนแล้วก็มี blind spot ให้แน่นอนออปชันที่เจ๋งๆนะฮะขาดไม่ได้คือรถราคาไม่ถึงตีว่า เก้าแสน แล้วกันอะทอนแค่หนึ่ง หนึ่งพันนะนะออปชันก็โคตรเยอะเลยล่ะอ่าหลังคานะครับมีรุ่นรมดำให้ด้วยแล้วก็มี shark fin แล้วก็มีสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่สามมาให้ครบคันไม่ต้องไปทำแล้วส่วนภายในนะครับก็มีโทนนะฮะ มีทั้งสีที่ให้เลือกนะครับทั้งโทนออกดำและก็ออกเทาให้เลือกทั้งสองสีนะครับในเรื่องของสีนี้เลือกได้ตามตัวถังนะอันนี้คือสีดำนะห้องโดยสารแบบสีดำอ่าพุ่มหนังนะครับ หนังและหนังสังเคราะห์นะฮะ แล้วก็ตามมาด้วยโทนสีเทานะครับใครชอบสว่างก็แบบนี้นะครับหนังและหนังสังเคราะห์เหมือนกันนะฮะถ้ารุ่นรองๆก็คือหนังสังเคราะห์หมดเลยนะครับส่วนพวงมาลัยนะครับ multifunction แน่นอนนะฮะหุ้มหนังมาแน่นอนทรงสวยดีเชียวแหละนะครับมาพร้อมนะฮะกับด้านซ้ายนะครับควบคุมเครื่องเสียงนะฮะพวกเครื่องเล่นต่างๆของระบบนะฮะ ยังตามมาด้วยนะครับฝั่งข้างขวานะครับ ควบคุมระบบ Safety Sense ต่างๆระบบควบคุม Cruise Control ของรถนะฮะและก็ระบบรับสายวางสายโทรศัพท์นะครับอยู่ที่เพียงสัมผัสปลายนิ้วนะครับใครใช้ Toyota Honda อยู่แล้วไม่แปลกนะฮะ หน้าจอนะครับมีขนาดใหญ่นะครับพร้อมกับลูกเล่นแบบดิจิตอลเต็มระบบเลยเสียดายจริงๆที่ยังไม่เป็นแบบไฟฟ้านะครับเป็นแบบไฮบริดนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้นะฮะ ฟังก์ชันต่อไปนะครับหน้าจอนะครับมีมาให้นะครับบอกทั้ง Android Auto ทุกอย่างมาให้หมดเลยแม้กระทั่งระบบแบตเตอรี่ไฮบริดของรถนะครับอัตราการกินน้ำมันมาพร้อมกับกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับส่องให้คุณเห็นรอบคันเลยจริงๆอ่ะคันเล็กขนาดนี้มีกล้องให้ด้วยนี่ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์แล้วนะ อ่าขับง่ายนะโอเคแล้วก็ลำโพงเป็นของ Pioneer ด้วยในรุ่นท็อปราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ได้ลำโพง Pioneer นะจ๊ะ อ่าก็คิดว่าเสียงคงจะดีระดับหนึ่งอ่ะอ่า ส่วนแอร์นะครับเป็นแบบออโต้นะฮะแต่ยังไม่ได้แยกฝั่งซ้ายขวานะครับเป็นแบบออโต้ ปรับแรงลมอัตโนมัตินั่นเองมาพร้อมกับ Wireless Charger นะครับ โอ้โหอันนี้ก็คือฟังก์ชันถือว่า Toyota ทำราคามาดีจริงๆแล้วก็ออปชัน ที่ควรมีมีให้ครบครับแถวสองมีช่องแอร์แถวหลังให้ด้วยพร้อมที่ชาร์จแบตนะครับ ก็ถือว่าครบนะแถมไม่พอเบาะหน้านะครับเป็นแบบปรับไฟฟ้าแบบแปดทิศทางด้วยทุกคนโอ้โห ก็ ส่วนมากทำรีวิวรถมาก็เซอร์ไพรส์กับออปชันตัวนี้เยอะสุดละนะครับแล้วก็กล้องนะครับมีกล้องบันทึกด้านหน้าและด้านหลังติดมาจากโรงงานให้ในตัวท็อปด้วยนะเออแต่ถ้าใครซื้อตัวรองไม่ต้องกลัวครับ accessory Toyota มีเยอะแยะครับไม่กี่ตังค์หรือไปติดข้างนอกก็ได้กล้องตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะครับยังมาพร้อมกับ auto brake hold และเบรกมือไฟฟ้าให้ด้วยเบรกมือแบบคันดึงหายไปแล้วนะจ๊ะอ่าที่วางแก้วน้ำนะครับมีให้ทุกตำแหน่งแม้กระทั่งช่องของแผงประตูด้วยอ่า นี่ที่พักแขนขอชมเลยว่าดี มันไม่ใช่แบบพับแล้วก็ลงไปแพะติดกับเบาะมันมีตัวล็อกให้ด้วยอ่ะเห็นป่ะเนี่ยแหละควรจะมีแบบนี้ในไม่ในทุกๆรุ่นที่ทำออกมานะครับเบาะหลังพับแบบหกสิบ สี่สิบนะทุกคน คือเขาบอกว่าพับแล้วเนี่ยเขาชูโรงว่าเขาขนสัมภาระนะฮะได้เยอะเออและแถมปรับระดับได้ด้วยได้หนึ่งระดับด้วยเห็นป่ะอ่าดูเจ๋งปะล่ะอ่าก็ฟังก์ชันก็น้องๆ ซี อาร์ วี สมัยก่อนอ่ะอ่านี่พับเบาะแล้วใส่จักรยานได้ด้วยดูสุดไหมอ่ะแหมแต่ใครก็บอกว่ารถสมัยนี้พับก็ใส่ได้ทั้งนั้นนะครับถ้าถอดล้อนะฮะมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วก็สัมภาระเขาบอกว่าเนี่ยขนเต็มที่เนี่ยอัดในกระเป๋าได้ถึงหกใบเชียวละครับทุกคนเออใครเป็นครอบครัวขนาดเล็กแล้วก็สนใจตัวนี้แล้วรถลุยน้ำได้เจ๋งนะครับมาพร้อมกับหลังคา panoramic sunroof ด้วยนะครับทุกคนไม่ต้องห่วงเลยนะฮะแต่ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเปิดไม่ได้นะน่าจะเป็นแบบ fix นะครับเครื่องยนต์นะครับเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับมาแน่นอนกับเครื่องยนต์แบบไฮบริดนะครับรหัส สอง เอ็น อาร์ วี อี เอ็กซ์ นะครับเบนซินสี่สูบ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับมาพร้อมกับวาล์วแปรผันแบบ Dual วี วี ที ไอ นะครับให้กำลังสูงสุดที่ เก้าสิบเอ็ด แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรนะฮะรวมกับกำลังมอเตอร์ไฟฟ้าทั้งระบบเลยนะครับเครื่องด้วยมอเตอร์ด้วย หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แรงม้าพ่วงด้วยแบตเตอรี่แบบลิเธียมนะส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ อี ซี วี ที ขับเคลื่อนที่ล้อหน้าและรองรับน้ำมัน อี สิบ ด้วยโอ้โหไฮบริดรองรับ อี สิบ เกิดครับงานนี้ส่วนความปลอดภัยนะครับมาพร้อมกับถุงลมนิรภัยหกตำแหน่งนะแล้วก็ม่านนิรภัยลากยาวถึงผู้โดยสารแถวหลังเลยนะถ้าให้เจ๋งจริงคุณทำราคาขนาดคุณแถมถุงลมระหว่างตอนกลางผู้โดยสารมาให้ด้วยนะครับเออคุณเจ๋งมากเลยอ่าแล้วก็ Safety Sense นะครับผมมีมาให้นะครับระบบควบคุมความเร็วปรับรถอัตโนมัตินะครับตัวนี้ผมยังไม่แน่ใจเป็นแบบ All Speed หรือเปล่านะระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่มีมาให้นะควบคุมไฟสูงออโต้มีมาให้อัตโนมัตินะครับแล้วก็ระบบความปลอดภัยก่อนการชนนะฟังก์ชันเตือนเมื่อออกนอกเลนก็มีพร้อมหน่วงพวงมาลัยกลับให้ด้วยอันนี้เจ๋งเลยแล้วก็ระบบควบคุมให้รถเมื่ออยู่กลางเลนผมบอกเลยว่าถ้าควบคุมกลางเลนคุณสามารถปล่อยมือได้ระยะหนึ่งเลยอ่าทีนี้ก็มาดูกันละครับว่าออปชันที่ได้มาเนี่ยคุ้มไม่คุ้มตัดสินใจกันเอาเอามารีวิวให้ดูแล้วนะฮะก็หลังจากที่ติดตามกันมาก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับของ Isuzu D-Max ทุกคนสวัสดีครับ